เรื่องเด่นๆนะครับที่จะเกิดนะครับเมื่อดาวพุธและดาวอังคารย้ายของชาวราศีกุมภ์ครับสวัสดีครับผมหมอเจครับนี่คือเรื่องเด่นๆที่จะเกิดนะครับ เมื่อดาวพุธและดาวอังคารย้ายครับเรื่องแรกครับ ดาวพุธนะครับเป็นเจ้าเรือนของ ลูกหลานบริวารและก็ยังเป็นเจ้าเรือนของ เอ่อมรณะก็คือเรื่องสุขภาพร่างกายและก็เรื่องการเดินทางเนี่ยเขาไปอยู่เป็น เกษตรนะครับอ้าวโอเคก็มาดูเลยหนึ่งอาจจะมีเรื่องของลูกหลานบริวารรู้สึกให้โชคให้ลาภหรือว่าสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับผม สองคือการเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆที่ท่าน ไม่คุ้นเคยนะครับ แล้วเกิดโชคเกิดลาภเกิดเงินเกิดทองอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะได้มีเกณฑ์ว่าไปที่ใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคยแล้วก็จะเกิดการปรับตัวเกิดขึ้นและคราวนี้ก็มีดาวพฤหัสมาร่วมด้วยซึ่งเป็นเรื่องเงินครับ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนเรื่องเงินและก็จะเป็นเจ้าเรือนเรื่องอ่าโชคลาภของชาวราศีกุมภ์นะครับนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเรื่องของการเงินจะได้จากสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือจะได้จากการเดินทางใครที่เป็นสายเดินทางหรือเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรที่อาชีพที่ต้องเดินทางนะออนไลน์ก็ได้นะจริงๆคือการเดินทางเหมือนกันนะครับก็จะมีข่าวดีคืออาจจะมีเงินเข้ามาให้ได้ชื่นใจนะ และก็อีกเรื่องหนึ่งคือโชคลาภอาจจะได้โชคลาภจากเด็กหรือใครอยากมีลูก มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนะครับมีเกณฑ์ว่า จะสำเร็จอะไรเงี้ยใครอยากจะเลี้ยงสัตว์ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียคืออาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับสุขภาพลูกหลานบริวารสองเสียเงินค่าอาหารสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าทยอยทยอยเสียเนาะอืม ประมาณนั้นครับประมาณนั้นแต่ว่าการเดินทางเกิดขึ้นแน่ได้ไปหลายๆที่นะอยู่ไม่นานอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะทั้งเดือนนะ ต่อไปดาวอังคารครับดาวอังคารของชาวราศีกุมเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของสัจชะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนของกัมมะนะครับเรื่องงานและก็เรื่องของสังคมเพื่อนฝูง เขาจะย้ายไปอยู่ในเรือนของคู่ครับหลังจากที่เขาเป็นอรินะครับเป็นนิดแล้วก็เป็นไปอยู่ในเรือนอริมาตั้งนานเนาะก็ทำให้บางทีเรื่องงานเนี่ยอาจจะ มีน้อยหรือว่าใครที่รองานอาจจะเดือนที่แล้วเนี่ย ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่คุณจะได้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวอังคารเขามาอยู่ในเรือนปกติไม่มีตำแหน่งอะไรก็จริงแต่มาอยู่ในเรือนของคู่นะครับคุณอาจจะมีโอกาสนะ มีงานนะครับหรืองานเนี่ยก็จะตอบรับนะครับผมหรือบางคนนะแฟนนะช่วยแฟนทำงานอันนี้หรืออาจจะ สร้างธุรกิจด้วยกันอันนี้เป็นไปได้นะหรืออาจจะจับธุรกิจด้วยกันทำอะไรร่วมกันแล้วเกิดประสบความสำเร็จนะครับเกิดเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองนะครับหรือบางคน เพื่อนหุ้นมาชวนเป็นหุ้นส่วนนะครับอขอสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์พอคุณก็ไปหุ้นเอ้ยมันดีเว้ยมัน work เว้ยเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องงานนะแต่ล้วนๆคือเรื่องงาน สำหรับคนโสดอันนี้คือเรื่องความรักมาถึงแล้ว คนโสดมีโอกาสเจอคนที่มีเสน่ห์ดูเจ้าชู้ดูลุคแบดแบดเข้ามาจีบอะไรเงี้ยดูเป็นแบบสายเถื่อนๆหน่อยอะไรเงี้ยสายทรงโจรคือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่ลุยๆออกห้าวๆเนี่ยเข้ามาจีบหรือเข้ามามีความแบบ เขาเรียกอะไรเข้ามาทำความรู้จักอะไรเงี้ยครับ แล้วมาจากเพื่อนแนะนำมาด้วยนะครับผม แต่สิ่งที่ต้องระวังคือดาวเขาไปอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นคู่ศัตรูกันประมาณว่า อาจจะเจอคนเจ้าชู้นี่แหละหรืออาจจะเจอคนที่หว่านเสน่ห์ไปทั่วนะครับในเรื่องของความรักนะส่วนเรื่องงานอาจจะเจองานที่ต้องรีบต้องเร่งนะครับต้องใช้แบบความแบบอุตสาหะของตัวเองเยอะหรือจะรู้สึกเหนื่อยไม่อยากจะทำอะไรเงี้ยก็แต่จริงมีผลดีเยอะกว่าผลเสียนะเมื่อดาวพุธและก็ดาวอังคารเนี่ยเขาย้ายนะครับอันนี้คือเรื่องเด่นๆนะครับที่ดาวอังคารดาวพุธ ย้ายของชาวราศีกุมภ์ครับสวัสดีครับ